ผมคิดว่าตอนนี้ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
อืม
เราตัดมอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับตัดมอเตอร์ไซค์ออกไป ก็ไม่เยอะ แต่ผมเชื่อว่าใน สาม ปี ห้า ปีมันจะเร่งตัวแบบ ผมว่าไม่เกิน ห้า ปีอะ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ
ครับ
แต่ว่านะครับ เรากำลังอยู่ในจุดที่ตลาดมันจะกระโดด
อืม
เติบโตแบบกระโดดละ มันเพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ แล้วในทางการลงทุนเนี่ยมันเหมือนกับ finding the gorilla ไง คือเรากำลังจะหากอริลลาในอุตสาหกรรมนั้น ก็คือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่
อืม
ตอนนี้ อี วี เราพัฒนามาไกลพอสมควรแล้วนะครับ ก็คือ
ครับ
เอ่อ ปีนี้ เอ่อ เก้า เดือนเนี่ย เราขายรถไปแล้วประมาณ สามถึงสี่หมื่น คัน
ครับ
ที่เป็นแบตเตอรี่ อี วี นะครับ เพียวๆ ที่ใช้แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ไฮบริด ไม่ใช่ปลั๊กอิน อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ของ สี่หมื่น คันนะ ก็คือโตมาเกือบ สาม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ จากปีที่แล้ว เยอะนะ
ครับ
อ่า แล้วก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนรถทั้งหมด ลงไทยเรามีรถ สี่สิบ กว่าล้านคัน ผมพูดเพื่อท่านได้ไปหลายๆท่านจะได้แบบตัวเลขง่ายๆครับ จำไม่ยากหรอกครับ เรามี สี่สิบ กว่าล้านคัน สี่สิบ นิดหน่อย สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด ครึ่งหนึ่งอ่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์ อีกประมาณ ยี่สิบ สิบ กว่าล้านเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ ปิกอัพผสมกับรถเก๋ง ล้านกว่าเนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ ก็จะเป็นรถบรรทุก นะ แล้วก็แสนกว่าก็จะเป็นรถบัส แค่นี้เองฮะ แต่เรา เราติดตามหุ้นหรือว่าราคาอะไรต่างๆเนี่ย เราจำมานี้ สิ่งที่ผมจะบอกคืออย่างนี้ครับ อี วี ตอนนี้ขึ้นมา สามสี่หมื่น ใช่ไหมครับ แต่มันเป็น สามสี่หมื่น
ครับ
ของอะไรครับ ส่วนที่เป็นรถปิกอัพกับรถเก๋งถูกไหม
ครับ
เอ่อ ถูกไหมเป็นหลักนะ ผมคิดว่าตอนนี้ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
อืม
เราตัด เอ่อ มอ มอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับ ตัดมอเตอร์ไซค์ออกไป ก็ไม่เยอะ แต่ผมเชื่อว่าใน สาม ปี ห้า ปีมันจะเร่งตัวแบบ ผมว่าไม่เกิน ห้า ปีอะ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆโอกาส
ครับ
เพราะว่าหลายคนเขามาตั้งโรงงานยังไงเขาก็ต้องขายอะ แล้วเรานี่ราคาถูก
อืม
ใช่ไหม เอ่อ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้รัฐบาลก็จะส่งเสริมแบตเตอรี่อีก
อืม
มันจะยิ่งทำให้ราคาถูกลงไปอีก และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดถามว่าวันนี้ถ้าคุณยุทธนาแต่ยังไม่ตัดสินใจซื้อรถ อี วี เพราะอะไรครับ ไม่เชื่อประสิทธิภาพมัน ไม่เชื่อว่ารถมันไม่ดี
อืม
หรือราคามันแพงหรืออะไร หรืออะไรฮะ
ครับ คนจุดที่คนยังกังวลเรื่องจะซื้อรถไฟฟ้าคันแรกดีไหม
อืม
หนึ่ง คือเวลาเจอน้ำท่วมจะรอดเปล่า เพราะว่ามันลุยน้ำไม่ค่อยได้
อืม
หนึ่ง
ใช่
สอง ก็คือ เฮ้ย รอให้มันออกมาสักรุ่น สอง รุ่นดูความเสถียรของแบตเตอรี่ก่อนดีไหม ที่เขาบอกว่าชาร์จครั้งเดียวไป
อืม
สี่ร้อย กิโลจริงๆเนี่ย สามร้อย กิโลจะถึงหรือเปล่า ผมว่านี่เป็นหนึ่งหรือสองเหตุผลที่ทำให้คนที่เตรียมจะซื้อ EV Car เนี่ยยังสองจิตสองใจอยู่บ้าง อาจารย์หมู ประมาณนี้
ผมคิดอย่างนี้ เอาง่ายๆนะ เอาแบตเตอรี่ก่อน
อืม
แบตเตอรี่แต่เอาของเรา E เอา อี เอ ก่อนแล้วกัน
ครับ
เขาผลิตมาเนี่ย เขาก็เอามาวิ่งเรือเนี่ย บนเจ้าพระยาเนี่ย ที่เราเห็นกันอะ คุณยุทธนารั่วเขาวิ่งมาเป็นปีแล้วนะ วิ่งทุกวัน
อ๋อ อืม
ทุกวันเลยนะ โห เรียกว่า heavy user เลยนะ
ครับ
และแถมไปวิ่งบนน้ำด้วยนะ
อืม
ผมถามว่า ปีหนึ่งพอไหม หรือคุณจะรออีกสิบปี อันนี้ผมก็ต้องตั้งคำถามแต่ละท่าน อันนี้ผมไม่มีคำตอบนะ
อา
อันที่สองคือรถเมล์ที่วิ่งเนี่ย ไทยสมายกับไทยสมาร์ทเนี่ย ก็ก็แบตเตอรี่เขานั่นแหละ อ่า ผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นหรอก ผมว่าประเด็นสำคัญอย่างหนึ่ง
อืม
น้ำท่วมมาจริงฮะ มัน มันก็ต้องเกิดจากการดีไซน์ อย่างรถบัสไม่มีปัญหาคุณรู้ป่ะ
เออ
พอรถบัส <laughs> บางทีเขาไปเอาอยู่ไว้ข้างบนหลังคา
เออ แบตเตอรี่อยู่ข้างบน
แบตเตอรี่มันก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่นี่มันก็อยู่ที่การดีไซน์ของเขาอะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นก็คือ
ครับ
ไปชาร์จตรงไหนอะ
อืม
สมมติว่าคุณขับไปต่างจังหวัดนะเนาะ
ที่ชาร์จยังไม่
อ่า
ยัง ยังน้อยอยู่
แต่ว่าผมว่าปัญหาเนี้ยอีกปีสองปีมันจะมันจะแทบจะไม่เป็นประเด็นต่อไป
สถานีชาร์จ
ดังนั้น อี วี เนี่ยกำลังอยู่ในจุดที่เราเรียกว่า เอ่อ leapfrog เลยภาษาอังกฤษเราเรียก leapfrog เนี่ยคือกระโดดแบบกบเลยอ่ะปู๊ดขึ้นไปเลยอ่ะภายใน สามห้า
อืม
ปีนี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามองในมุมของการลงทุนนะ ผมต้องบอกว่าเมืองไทยก็มีได้มีเยอะเนาะ มี อี เอมี
อืม
เน็ก มีเอ่อบี
ครับ
วาย ดี แล้วก็มีคนทำแบตเตอรี่บ้างก็จะมี จี พี เอส ซี มี เอ่อ บ้านปูพาวเวอร์ ใช่ไหมครับ บ้านปู แล้วก็มี เอ่อ เอ่อ ประมาณนี้เนาะ ปตท.
ครับ
กับ ฟ็อกคอน ก็อีกนิดนึง แค่นี้เองอะครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้เลย
อืม ครับ
แต่ว่านะครับ เรากำลังอยู่ในจุดที่ตลาดมันจะกระโดด
อืม
เติบโตแบบกระโดดละ มันเพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ แล้วในทางการลงทุนเนี่ยมันเหมือนกับ finding the gorilla ไง คือเรากำลังจะหา gorilla ในอุตสาหกรรมนั้น ก็คือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่
อืม
ถ้าในโลกเปรียบเทียบก็คืออย่างเช่น ที เอส เอ็ม ซี เป็น gorilla ของอะไรครับ ชิป
ที่คุณปู่
Intel เป็น gorilla ของ
Warren Buffett ไปซื้อใช่ไหม
อ่า ที่ล่าสุดที่วอยเลยว่าเพิ่งซื้อเลยนี่เนี่ย
พี่หมู
แต่ลงมาเยอะแล้วนะครับ <laughs> ลงมาก็เพราะว่านี่แหละครับ อเมริกากับจีนตีกันนี่แหละ
เออ
เขาก็อยู่ตรงกลางไง
ครับ
ไต้หวันน่ะ
อืม
ที เอส เอ็ม ซี ไทย ไทย ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์อะไรเนี่ย ผมจำชื่อบริษัทก็ไม่ได้ละ เออ
อืม
นี่แหละเป็นกอริลลาเลย เพราะว่าเขามี market share หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้ว margin นี่มหาศาลนะ
อืม
อันนี้ที่เขาลงเนี่ยกับหุ้นเนี่ยก็เพราะว่าไอ้เรื่องจีอเมริกา
ครับ
sanction จีนอะไร วุ่นวายอะไรพวกนั้นแหละ มันก็เลยเกิดความเสี่ยง แต่ผมแค่ยกตัวอย่างเนาะ หรือถ้าคุณพูดถึงกอริลลาอีกตัวหนึ่งก็อย่างเช่นกอริลลาในเชิงของมือถือก่อนหน้านี้ก็คืออย่าง
ครับ
Apple อย่างเงี้ย กอริลลาของ
อืม
Google อย่างเงี้ย พวกนี้คือกอริลลาในในอุตสาหกรรมของตัวเอง
ครับ
พอนึกภาพออกใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
เช่นเดียวกันผมกำลังจะบอกว่ากอริลลาของ
อา
อี วี ไทย เอาไทยก่อนนะ มันก็มีโอกาสนะ ใครจะรู้อะใช่ไหม
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ย ถ้านึกอะไรไม่ออกนะ ลงทุนไปครับ อี วี อะ ยังไงผมก็คิดว่าไม่
อืม
ไม่ ไม่เสียเปรียบ
ครับ
นะฮะ มีแต่จะกำไรเยอะกำไรน้อย ถ้ามันไม่เป็นกอริลลาจริงนะ มันก็อาจจะเป็นอุลังอุตังชิมแปนซีนะฮะ เล็กลงมาหน่อย อ่าแต่ยังไงก็กำไรเชื่อผมเหอะ
อือ ๆ ๆ
ผมคิดว่าอีวี
ครับ
ยังไงก็กำไร
ครับ
อีวี ในมุมของผมตอนนี้มันคือ
ครับ
Enterprise Value
อืม ๆ งั้นขอตัวอย่าง สอง บริษัทก็คือ อี เอ กับ Next ขอ อี เอ ก่อนครับ มุมมองยังไงบ้างต่อตัวของ อี เอ พลังงานบริสุทธิ์ครับ
อีเอ ตอนนี้มันติด ติดอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งอะครับ มันเป็นแนวต้านเก่า
อา
ต้องบอกว่า
ไม่ผ่าน
พอตลาดดูดูมาเซเซปุ๊บ เหมือนที่จะรัสเซียปุ๊บ คนที่ถืออยู่ โดยเฉพาะคนที่ลองอยู่ หรือคนที่เล่นบล็อกเนี่ย โอ้โห สนุกเลย short เลย
อืม
อ่า ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ เพราะว่า อี เอ เนี่ย เอ่อ ควบคู่ไปกับ อินโดรามา ควบคู่ไปกับบ้านปูเนี่ย จะเป็นหุ้นที่นัก นัก block trade จะชอบ
อืม
ทั้ง short ทั้ง long นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ ถ้ามันมี เอ่อ เหตุการณ์อะไรที่ ที่ เอ่อ เหมาะกับการ short เนี่ย อันเนี้ย สามตัวเนี้ย มันเป็นเหยื่อเลย สลับไปสลับมา
อืม
เอาพูดจริงๆนะครับ เพราะ อี เอ ขึ้นมาเยอะ ใช่ไหม คุณดู คุณดู คุณยุทธนาดูชาร์ตสิ
ครับ
ใช่ไหม ก็ไม่แปลกหรอกครับ แต่ผมคิดว่านี่คือโอกาสนะครับ เพราะว่าผมมองว่า อี เอ อ่ะ ยังไง เอางี้แล้วกันฮะ ไตรมาสที่สี่อ่ะ ไตรมาสที่สามแล้วกัน คุณก็เห็นกำไรแล้วกัน สองพัน กว่าล้านเนี่ย มันมาจากการส่งรถบัส สองร้อย กว่าคัน
อืม
ที่เหลือก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกครับ
ครับ
ไตรมาสที่สี่ น่าจะส่งรถไม่น้อยกว่า แปดร้อย คัน
อืม
อ่ะ คุณไปคำนวณเอาเองแล้วกัน
ครับ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีการประมูลโรงไฟฟ้าทดแทนพลังงานทดแทนไอตัวพลังงานลมด้วยที่จะประกาศกันไม่เกินเดือนหน้า อี เอ ก็มีส่วน ผมว่าเอาแค่นี้ท่านก็มั่นใจได้ว่าภาษาสนุกเกอร์ก็เรียก Century Break อะครับ อ่า ได้อยู่แล้วล่ะครับ
มีสิทธิ์ กลับไปทะลุร้อยอีกครั้งหนึ่ง
มีสิทธิ์ ใช่
การย่อเป็นโอกาสสำหรับคนที่พลาดก่อนหน้านี้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าใคร ใช่ ใช่ นี่ฮะเขาลงมาให้คุณแล้วนะครับ แล้วพื้นฐานเนี่ยชัดเจนฮะว่ามีความ
ครับ
เอ่อ ชัดเจนว่าจะต้องเติบโตไปอีก อีกเยอะ
อืม
นะฮะ
ครับ
อ่า แล้วก็ แล้วก็ Next เนี่ยก็เหมือนกัน เพราะว่ามันก็นะ
ครับ
ถ้า อี เอ เป็นแม่ Next ก็จะเป็น เป็น ไม่ เป็นพี่ เป็น เอ่อ เป็นลูก ลูกคนโตแล้วกันอะ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้อะครับ อ่า มันก็ต้องควบคู่ไปด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าได้ทั้งคู่ แล้วล่าสุดที่ออกมากำไรเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีใช่ไหม ไตรมาสล่าสุดอะ ถึงจะน้อยนะครับ แต่มีนัยยะ เพราะว่ามันเป็นการบอกเราได้ชัดเจนว่าการส่งรถแค่ สองร้อย กว่าคันเนี่ย สามารถทำให้เขากำไรได้แล้ว แล้วถ้าส่งรถจาก สองร้อย กว่าเป็น แปดร้อย ต่อไตรมาส เป็นพันต่อไตรมาส เป็น สองพันห้าร้อย ต่อไตรมาส ในอนาคตเนี่ย มันจะทำให้ เน็ก กำไรยังไง
อืม
อันนี้ผมว่าคำนวณ เอ่อ ท่านคิดเล่นๆก็พอจะเดาได้ครับ ไม่ ไม่ใช่อะไรที่ยากเย็นอะไรเลย งั้น เน็กก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า
ครับ
เอ่อ ไม่ควรพลาดอะครับ อย่าตกรถบัสเลยครับ
เออ
อ่า รถเป็นเน็กนี่คืออย่าตกรถบัส
คุณ
รถบรรทุกเลยครับ
ครับ ขอเขยิบมาหุ้นแบตเตอรี่หน่อยได้ไหมอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์หมูมีมุมมองที่น่าสนใจสำหรับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่บริษัทไหนบ้างครับเนี่ยครับอาจารย์หมู
เอาที่แบบชัดเจนเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยก็มีแค่ อี เอ ก่อน
ครับ
นะ ก็จาก หนึ่ง กิกะวัตต์ก็จะเป็น สี่ ภายใน สอง ปี อันนี้ชัดเจนว่าคงจะทำกำไรให้เป็นกอบเป็นกำนะครับ แต่ตัวที่ลองลองลงมาเนี่ย อย่างเช่น เอ่อ บ้านปูพาวเวอร์เนี่ยเขาก็จะสร้างนะ ประมาณสักปี สอง ปีเสร็จนะครับ แต่ไม่ใหญ่ แต่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัว จี พี เอส ซี เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าโรงงานเขาเนี่ยมันจะขยายได้มากไหม แต่ว่าถ้า ถ้า อี วี มาปีหน้ากับปีต่อไปแน่ๆ มันต้องมาอยู่แล้วครับ
ครับ
เอ่อ ผมว่าแบตเตอรี่เองเนี่ยยังไงก็เกาะกระแสไปได้อะ ก็เป็นว่าถ้าเราเรียงลำดับ
อืม
อี วี เอ่อ แบตเตอรี่ play แล้วกันเนาะ ไม่ใช่ อี วี play คนละอย่างเนาะ เอ่อแบตเตอรี่
อืมๆ
play ก็ต้อง อี เอ เป็นอันดับหนึ่งอะ แล้วก็ต้องลามมา ลามมาก็อาจจะเป็นตัว เอ่อ บ้านปูพาวเวอร์ แล้วก็ จี พี เอส ซี อันนี้ความ ความใจผมนะ ถ้าเรียงลำดับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้ ไอ้ เอ่อ มีคนถามผมว่า ไอ้ยูอาซ่าเกี่ยวไหมครับ อ๋อ ไม่เกี่ยวครับ คนละเรื่องเลยครับ <laughs> อันนั้นแบตเตอรี่คนละเรื่องเลยครับ
<chuckles> ช่วงนี้ครับทางแอดมินแจ้งให้ทราบนะครับนี่คือตำรา Chart Pattern เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ของเดิมเนี่ยปกเดิมเนี่ย มูลค่าห้าร้อยบาท ปกใหม่ Chart Pattern นะจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เวอร์ชั่นล่าสุดมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทคลอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านง่ายกว่าเดิมแล้วก็ เป็น Visual Guide to ด้วยคือสามารถสแกน เข้าไปดู ในเรื่องเกี่ยวกับกราฟในรูปแบบของ Visual นะครับได้ด้วยนะครับในเล่มเนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะเข้าไปดูนะรูปแบบต่างๆที่ละเอียด นะมี รายละเอียดมากขึ้นกว่าในหนังสือนะครับนี่คือ Chart Pattern ผลงานใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับซึ่งบรรจุอยู่ในโปรล่าสุด สำหรับท่านที่สนใจอยากจะย้อนเข้าไปชม Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรตอนนี้มีสมัครหนึ่ง ในราคาพิเศษก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้แหละครับ Chart Pattern มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับมอบให้ด้วยนะครับถ้าสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างเดียวเลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code นี้หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรเสื้อ Money Shirt หรือหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond แล้วท่านประสงค์จะสั่งผ่านรายการ Money Plus Special ของเรา ก็เชิญได้ผ่านทาง คิว อาร์ Code ที่เห็นนี้สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ